รถเร็วหนึ่งศูนย์แปดนะครับ เข้าก่อนเวลาตั้งเจ็ดนาทีเลยนะครับ คลิปนี้ที่ตะพานหินนะครับ เด่นชัยกรุงเทพนะครับ ตอนแรกเห็นล่าช้าอยู่นะครับ ไปไปมามาก่อนเวลาอีกแล้วครับ ไม่รู้ คันที่สิบเอ็ดนี่คันสุดท้ายหรือเปล่านะครับ โอ้โหเหมือนคนจะเยอะนะครับเนี่ย โอ้อยู่นู่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นรถก่อนนะครับ